เอาแล้วผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ผมเหมือนเดิมผม PalmaZa ศูนย์เจ็ดนะผม วันนี้นะผมผมจะมาประกาศนะผมเรื่องกิจกรรมนะผม กิจกรรมที่ผมจัดขึ้นเองนะผม กิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรวะกระชับมิตรปะเออนั่นแหละ คือกิจกรรมนี้นะผม จะเป็นโหมดทีมนะผมแข่งกันสองเกมด้วยกันนะผม เก็บคะแนนนะผมที่หนึ่งได้รอเอ้ยสองร้อยห้าสิบนะผมที่สองได้ ร้อยห้าสิบนะผมที่สามได้หนึ่งร้อยนะเออ กดนะผมมาหนึ่งเลยผมห้ามโปรสอง ห้ามบั๊กนะผมมาสามห้ามรวมตี้กันนะผมมาถึงแม้จะเป็นแคนเดียวกันก็ตามนะผมมา อีกอย่างหนึ่งนะผมมา เอามีค่าสมัครห้าสิบบาทนะผมมา เออเฮีย แล้วไอ้นี่แม่งเด้งมาจังมาได้ไลน์น่ะ มีค่าสมัครห้าสิบบาทนะผมมาซึ่งใครอยากเข้าก็สามารถทักเฟซผมมาได้นะผมมาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซไว้ด้านล่างนะผมมา ซึ่งกิจกรรมนี้นะผมมาจัดขึ้นในวันที่สิบเก้านะผมมา วันที่สิบเก้านะผมมาสร้าง สิบเก้าจุด ห้าศูนย์นะผมมา กดเข้าเกมตอนสองทุ่มนะผมมา กดก็ไม่มากก็ผมมาก็เท่าที่ผมบอกไปนะผมมาก็มีแค่นี้แล้วผมมา คลิปนี้ผมก็มาแจ้งเพียงแค่นี้นะผมมา บายครับผมเออลืมบอกไปแล้วผมมาซึ่งการแข่งนี้จะเป็นการแข่งสองเกมนะผมมา มีเกาะสวรรค์กับแดนชำระบาปนะผมมาจะเป็นการเก็บแต้มนะผมมาว่าแต้มใครเยอะนะผมมา ซึ่ง ได้ที่หนึ่งหกสิบคะแนนนะผมมาที่สอง ที่สองอ่ะเท่าไหร่วะห้าสิบห้านะผมมาซึ่งตามลำดับที่หนึ่งหกสิบคะแนนถ้าลำดับน้อยลงมาก็ลดลงมาทีละห้าเรื่อยๆนะผมมา ถึงที่สุดท้ายก็จะได้ห้าคะแนนนะทุกคนนะเออ แล้วใครฆ่าได้สองเกมนะผมเอ้ยไม่ใช่ใครฆ่าได้หนึ่งคนนะผมมาก็บวกเข้าไปอีกสองคะแนนนะผมมา แล้วจบสองเกมปุ๊บเราจะเอาคะแนนมาบวกกันนะผมมา มีการ stream นะผมมาเดี๋ยวผมจะ stream ลงใน YouTube นี่แหละนะผมมา ใครที่เข้ากลุ่มแล้วนะผมมาก็ สามารถเข้าเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ YouTube ผมไปให้นะผมมาก็มีแค่นี้แล้วผมมา บายครับผม